ดูความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีของเว็บพนันออนไลน์ที่มีชื่อของบิ๊กโจ๊กและพวกเนี่ยไปถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในชั้นของปปช แล้วก็มีกระแสข่าวว่าคดีนี้อาจจะถูกปัดตกนะไม่มีการชี้มูลความผิดนะฮะล่าสุดทางคณะพนักงานสอบสวนคดีนี้นะครับก็ยื่นหลักฐานเพิ่มเติมถึงปปชก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่ในวันนี้บอกว่าเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็เส้นทางการเงินนะครับท่านผู้ชมครับพันตำรวจโทสราวุธบุตรดีรองผู้กำกับการสอบสวนสน.สายไหมหนึ่งในคณะพนักงานสอบสวนคดีเว็บพนันออนไลน์นะครับที่มีการกล่าวหาว่าคุณมินนี่ใช่ไหมกับตัวบิ๊กโจ๊กและพวกเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีการยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อขอให้พิจารณาเอกสารพยานหลักฐานเพิ่มเติมในการไต่สวนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊กนะครับและพวกรวมแปดคนกรณีทุจริตโดยหน้าที่และเรียกรับผลประโยชน์ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด